มีเลยลมเสีย
ลมเสีย <coughs> เอาไอ้เหี้ยขับรถอย่างเงี้ย
ข้างหลังจะไปอยู่ปะวะ
บิวไม่ได้ยินเนี่ย โอ้ยไปแล้ว ไปแล้ว บิวแล้ว
อะไรเยี่ยวแตกเหรอ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อ๋อนั่นไปทับไว้ป่ะ
มีดเนี่ย
ถอดเหล็กถอดเหล็กข้างหลังทับไว้ป่ะ
โชคร้ายที่เจอกับลมฝน
เออเฮียนี่ก็ไม่มีปัญหานี่หว่าเรื่องจ่ายตังค์ เรื่องของก็ไม่มีปัญหา ไปได้ค่อยหน้าค้าขายกันหน่อย ได้บอส
ใช่ ซื้อง่ายขายคล่อง จ่ายไว
ชอบมีปัญหาเงี้ย
กลัวมันมีปัญหาลูกน้องหลา
มันเกิดเหรอ เรียบไปแล้วแดกแดก ไปอายุหกสิบเอง แป๊บเดียว
กูไม่ใช่อีโวนะไอ้เหี้ย ไม่ใช่เดียวอ่ะ มีขายอีโวเพราะว่าไปอย่าง เหี้ยนี่อีซูซูนะเว้ย
สุด
ออกตัวไงวะจ๊ะ
ไม่ใช่สองพันห้าด้วย
ฮะ
ฮะ
เร่งเร่งเร่งแล้วไง
ยังไงแล้วก็ปล่อยคาน
ใส่เกียร์ก่อน ปล่อยปล่อยไวๆเลยอะ
ปล่อยเลยอะ
อ๋อแต่ต้องเหยียบส่งใช่ปะ
เหยียบส่งเลยเหยียบไปเลยอะ จริงๆแล้วต้องเหยียบค้างไปเลยอะปึ๊บแล้วก็ปล่อยคานเลย
อ๋อแล้วมันก็จะ
อยากแตก
แต่ มันก็จะฟรีมากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
เหมือนกี้กี้
เหมือนวันนั้นปะหน้า หน้าบ้านลุงนี่จ้า
อ๋อเขาโค้ง
โอ้โหเหี้ย
เดี๋ยว
พวงมาลัยแม่งเลี้ยวขวาไปแต่ก็
ทางไหนวะทางนี้เหรอ
ตรงไป
ไม่ใช่แล้วไม่ไม่เคยมาเส้นเล็กนะไปเรื่อย
ไม่รู้เส้นไหนเลย
ลัลลี่ลัลลี่
ๆไม่ถึงเลย
ไปโค้งนู้นเนี่ย
โน่นอ่ะ ติดเขาเลยอ่ะ ตรงหน้าอันตราย เห็นไหม โอ้ ตรงหน้าอันตรายเหรอ
โอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวแตก
เฮ้ยหลุดออกนอกรถเนี่ย โอ้ยแม่ตรงนี้หนักกว่า เบรก เบรกไม่ยอม วันนั้นยิ่งกว่านี้อีกเบรกโอ้ เลย
เหี้ย
รถอะ
โทรศัพท์ดิ
เบรกอู้อู้เลยอ่ะ แต่นี่ทางมันเล็กไง ทางนี้
เลี้ยวซ้าย
ทางผิดแล้ว เอ้ยกวาดตะกี้กวาดเรียบเลยเอาเงี้ยนะ
โอ้ย
กลับเลย
ร้องเลย
กวาดแล้วหมดเลย
เขตชุมชน
รถเพิ่มความเร็ว
เพิ่มความเร็ว
โอ้ยหนักแล้วหนักแล้วโบท โอ้ ทางขึ้นเนิน โอ้ เฮ้ย ทางแปลกทางแปลก บอกว่าตอก ของอักบอก
ว้า
ของอักบอก
เยี่ยวจะแตก
เฮ้ยไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้วเฮีย ถึงแล้วไอ้เหี้ย หมดบอก คิดหนักกว่านี้โค้ง โค้งซ้ายอ่ะ
ไม่หนักไม่ได้ดิเหี้ยคนแม่งเยอะ
โอ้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  เสียงยางไอ้เหี้ย
ยางลอย สัตว์ว่างวะ ว่าง ยางไหม้เลยไอ้เหี้ย
อ่านไม่
สีกับล้อนั่นสีกับซุ้มล้อ
รอ พอแล้ว ดูดิดูดิดูดิ